ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ทางเลือกของแฮร์รี่เคนอยู่เพื่อสร้างสถิติหรือย้ายเพื่อความสำเร็จ บาเยิร์นมิวนิกสนใจแฮร์รี่เคนแมนยูก็อยากได้ตัวนักเตะเช่นกัน ผู้เล่นเหลือสัญญาปีเดียวกับท็อตแนมฮอสเปอร์ บาเยิร์นมิวนิกสโมสรแห่งมหาอำนาจลูกหนังบุนเดสลีกาเยอรมันเชื่อมั่นว่า พวกเขาสามารถเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนกองหน้ากัปตันทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จ และจะเข้ามาร่วมซ้อมปรีซีซั่นกับทีมได้ ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องการตัวเคนอย่างมาก หลังจะเคยพยายามจะคว้าตัวดาวยิงวัย 29 ปีเมื่อปี 2015 มาแล้ว แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากสเปอร์ไม่ต้องการปล่อยตัวออกไปให้กับคู่แข่งในลีกเดียวกัน ปัจจุบันเคนเหลือสัญญากับสเปอร์เพียงแค่ปีเดียว และคำถามที่เป็นประเด็นมากที่สุดคืออนาคตของศูนย์หน้าเลือดผู้ดี ซึ่งเป็นผู้ทำประตูสูงสุดของสโมสรด้วยจำนวน 280 ประตูจาก 435 เกมนั้นจะไปจบที่ใด มีโอกาสสูงมากที่เคนจะย้ายออกจากสเปอร์ โดยเดนิเอล เลวีประธานสโมสรก็พร้อมจะปล่อยตัวออกไป หากได้ราคาขั้นต่ำ 100 ล้านปอนด์ ซึ่งทำให้ทั้งบาเยิร์นและแมนยูไนเต็ดต้องพิจารณาอย่างหนัก ย้อนกลับไปในปี 2012 แมนยูไนเต็ดเคยอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน โดยการมองหากองหน้าคนใหม่เข้ามาร่วมทีม ซึ่งพวกเขาจ่ายเงินเพียง 24 ล้านปอนด์คว้าตัวโรบินฟานเปอร์ซี่ หัวหอกชาวดัตช์ที่เหลือสัญญากับอาร์เซนอลเพียงปีเดียวมาล่าตะข่ายได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามเคนซึ่งทำได้ 213 ประตูจาก 320 เกมในลีกสูงสุด ซึ่งเป็นรองแค่อลันเชียเรอร์ อดีตดาวยิงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในฐานะผู้ทำประตูสูงสุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนั้น อยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างไปจากฟานเปอร์ซี่อย่างสิ้นเชิง สเปอร์ไม่รีบร้อนที่จะขายเคนออกไป หากไม่ได้ค่าตัวตามที่ต้องการ แต่สำหรับหัวหอกทีมชาติอังกฤษเอง อาจจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่สับสนว่า จะต้องอยู่ในถิ่นท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมต่อไป หรือย้ายออกเพื่อตามหาความสำเร็จในเส้นทางอาชีพ ในช่วงที่ผ่านมาเรอัลมาดริดสโมสรดังแห่งศึกลาลิก้าสเปนก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเคน หลังจากตัดสินใจปล่อยคาริมเบนเซม่ากองหน้าจอมเก๋าชาวฝรั่งเศสย้ายออกไปเล่นกับอัลอิติฮัดในลีกซาอุดิอาระเบีย มีรายงานอ้างว่ามาดริดอยากได้เคนไปสานงานต่อจากเบนเซม่าแต่ก็ยังไม่มีการเจรจาเป็นรูปธรรม และล่าสุดจากการที่เคเลียนเอ็มบัปเป้หัวหอกปารีสแซงต์แชร์กแมงประกาศไม่ต่อสัญญาออกไป นั้นก็ทำให้ราชันชุดขาวมุ่งความสนใจมาทันที อย่างไรก็ตามในเวลานี้มีเพียงบาเยิร์นและแมนยูไนเต็ดที่สนใจเคนอย่างจริงจัง แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยคว้าแชมป์รายการใดได้เลยนั้น การย้ายไปยังเสือใต้ที่กวาดแชมป์ลีก 11 ปีติดต่อกัน เป็นทางเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก ในแง่ของเรื่องสภาพร่างกายในวัยที่ใกล้จะ 30 เยอรมันเป็นจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดสำหรับเคน เนื่องจากในบุนเดสลีกามีแค่ 18 สโมสร และมีโปรแกรมแข่งขันถ้วยในประเทศเพียง1รายการ รวมทั้งยังมีช่วงพักเบรกฤดูหนาวอีกด้วย สำหรับนักเตะอย่างเคนที่เคยลงแข่งขันเกือบ 50 เกมตลอดทั้งฤดูกาลนั้น การย้ายไปยังไบเยิร์นมิวนิกเป็นสิ่งที่เหมาะสมอย่างยิ่ง และมันอาจจะเป็นการทำให้เส้นทางอาชีพค้าแข้งของเจ้าตัว ยืดระยะออกไปได้อีกนานกว่าเดิม แม้จะเหลือเวลาเพียงปีเดียวแต่ค่าตัวระหว่าง 50-80 ล้านปอนด์ก็ถูกพูดถึงออกมา ซึ่งต้องดูว่าบาเยิร์นและแมนยูไนเต็ดพร้อมจะยื่นข้อเสนอให้กับสเปอร์พิจารณาหรือไม่ และหากไม่มีทีมใดยื่นข้อเสนอเข้ามา เคนก็จะต้องอยู่กับทีมต่อไป คริสเตียนฟอกนักข่าวคนดังเผยว่าบาเยิร์นมิวนิกมีความมั่นใจว่าจะได้แฮร์รี่เคนกองหน้าของสเปอร์ร่วมทีม กัปตันทีมชาติอังกฤษตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างหนัก แม้ว่าทางแดเนียลเลวีประธานไก่เดือยทอง ไม่ต้องการปล่อยตัวให้กับคู่แข่งร่วมลีก แต่สื่อบางฉบับเผยว่าไม่ขวาง หากไปเล่นในต่างแดน โดยมีเสือใต้ที่กำลังเดินหน้าเพื่อคว้าไปร่วมทีม ซึ่งทางฟอกมั่นใจว่าจะทำสำเร็จ โทมัส ทูเคิลทำงานเหมือนกับผู้จัดการทีมในอังกฤษ ดังนั้นสามารถตัดสินใจได้ว่าใครจะมาหรือไม่มา และได้มีการพูดคุยกับครอบครัวของเคนแล้ว ฟอกกล่าวกับ BBC Five Live บาเยิร์นมิวนิกจะไม่ยื่นข้อเสนอหากว่าพวกเขาไม่มั่นใจว่าแฮร์รี่เคนจะมา ขั้นตอนแรกคือการเคลียร์เรื่องรายละเอียดกับครอบครัวของเคน และจากนั้นก็ยื่นข้อเสนอ ประเด็นคือบาเยิร์นอยู่ในลีกอื่น เคนมีข้อตกลงแบบลูกผู้ชายกับแดเนียลเลวีว่าเขาอนุญาตให้ย้ายไปเล่นในลีกอื่นได้ หากมีข้อเสนอที่เขาสนใจจริงๆ สำหรับตอนนี้ใช่แฮร์รี่เคนต้องการย้ายทีมเพราะคุณรู้เรื่องเกี่ยวกับท็อตแนมและถ้วยแชมป์ถ้าคุณไปบาเยิร์นมิวนิกมันคือการการันตีถ้วยแชมป์และนี่คือความสนใจหลักสำหรับเคนในตอนนี้ หากเขาไม่ย้ายในซัมเมอร์นี้พวกเขาก็จะรอท็อตแนมต้องตัดสินใจว่าพวกเขาต้องการเงิน 80 หรือ 90 ล้านยูโรหรือไม่ได้อะไรเลยในปีหน้า นามูวันเซนเฟร็ดร่วมทัพหมาป่า เดอะซันแท็บลอยจากผู้ดีรายงานว่าโชเซ่ มูรินโญ่ต้องการเซ็นสัญญากับเฟร็ดกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทีม RS โรม่า มิดฟิลด์วัย 30 ปีตกอันดับตัวเลือกในทีมปีศาจแดงนับตั้งแต่การย้ายเข้ามาของคาเซมิโร่และคริสเตียนเอริคเซนเมื่อซีซั่นที่แล้ว โอกาสลงสนามของเขาอาจถูกจำกัดกว่าเดิมเมื่อมีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงกับเชลซีเพื่อเซ็นสัญญากับเมสันเมาท์แล้ว ตามรายงานเปิดเผยว่ามูรินโญ่เป็นแฟนคลับตัวยงของเฟร็ดหลังจากเป็นคนเซ็นสัญญามิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนเข้าร่วมทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดและหวังดึงแข้งรายนี้เป็นกำลังหลักของโรม่า ทางนี้เฟร็ดย้ายมาจากชัคตาร์โดเนตเมื่อปี 2008 ลงสนามให้แมนยูไนเต็ดทั้งสิ้น 213 นัดทำไป 14 ประตูและ 19 แอสซิสต์ สำหรับโรม่าจะเริ่มโปรแกรมปรีซีซั่นพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันที่ 26 กรกฎาคมนี้ สื่อเผยมอยส์ร้องบอร์ดคว้าแม็กโทมิเนเดอะซันสื่อเจ้าดังของอังกฤษรายงานว่าเดวิดมอยส์นายใหญ่ของเวสต์แฮมร้องขอไปยังบอร์ดบริหารให้คว้าสกอตแม็กโทมิเนกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อนาคตของแข้งวัย 26 ปียังไม่แน่นอนหลังจากฤดูกาลที่ผ่านมาหลุดเป็นตัวสำรองของทีมจากการมาของคาเซมิโร่และคริสเตียนเอริคเซนโดยมีข่าวว่าปีศาจแดงพร้อมรับฟังข้อเสนอที่จะเข้ามา นิวคาสเซิลเคยตกเป็นข่าวกับมิดฟิลด์รายนี้เช่นกันในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาและเชื่อว่าจะหันมาทาบทามอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกับเอเวอร์ตันที่จับตาดูอยู่ จากรายงานของสื่อดังแดนผู้ดีเผยว่ามอยส์เป็นแฟนตัวยงของแม็กโทมิเนและเชื่อว่าพยายามทำอย่างเต็มที่เพื่อจะดึงมาร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าตัวนักเตะจะไม่ต้องการย้ายทีมก็ตาม ขุนค้อนเตรียมเสียเดแคนไรซ์ไปให้กับอาร์เซนอลและต้องการหาตัวแทนเข้ามาแม้ว่าทั้งสองสโมสรจะยังตกลงกันไม่ได้ แต่เชื่อว่าท้ายที่สุดการย้ายทีมจะลุล่วงในที่สุด ลาปอต้าเผยมีทีมยื่นซื้อเฟรงกี้100 ล้านยูโรเมื่อปีก่อน โจลาปอต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาอ้างว่าพวกเขาได้รับข้อเสนอ100 ล้านยูโรจากทีมที่ต้องการเซ็นสัญญากับเฟรงกี้เดยองเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ตอบปฏิเสธออกไปท่ามกลางข่าวลือกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานั้น ลาปอต้าเชื่อว่าสโมสรตัดสินใจถูกที่ไม่ขายเดยองออกไป ซึ่งมิดฟิลด์ชาวดัตช์โชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจ ช่วยให้บาร์ซ่าคว้าแชมป์ลาลิก้าเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ปีที่แล้วเราได้รับข้อเสนอ100 ล้านยูโรสำหรับเฟรงกี้เดยอง และเราก็ทำได้ดีที่ไม่ได้ขายเขาออกไป มีนักเตะของเราหลายคนที่ไม่ควรอยู่ในตลาดซื้อขาย แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าต้องการเซ็นสัญญากับเดยอง และเจรจาลุล่วงกับบาร์เซโลนาโดยมีรายงานว่าทีมดังจากสเปนพร้อมขายด้วยค่าตัวมหาศาลแล้ว แต่เป็นนักเตะที่แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่าไม่ย้ายทำให้ปีศาจแดงเซ็นสัญญากับคริสเตียนเอริคเซนและคาเซมิโร่ในเวลาต่อมา สำหรับซัมเมอร์นี้ดูเหมือนว่าแมนยูไนเต็ดจะ move on จากเดยองแล้ว หลังจากที่พวกเขาบรรลุข้อตกลงกับเชลซีเพื่อเซ็นสัญญากับเมสันเมาท์เติมแกร่งแดนกลาง ของดีไม่เสียตังค์ 11 แข้งชั้นยอดที่กลายเป็นฟรีเอเย่นต์หลังจากหมดสัญญาเดือนมิถุนายน การย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้มีความน่าสนใจอย่างมาก เนื่องจากมีนักเตะชั้นนำหลายคนที่เตรียมจะหาสโมสรใหม่ โดยการย้ายทีมแบบฟรีเอเย่นต์เนื่องจากสัญญาปัจจุบันกับต้นสังกัดจะหมดลงในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ ตามเวลาท้องถิ่น นับตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาหลายสโมสรพยายามเจรจากับนักเตะของพวกเขาที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยบางรายก็ประสบความสำเร็จ บางรายก็ไม่สำเร็จ ซึ่งนักเตะคนไหนที่ไม่ยอมต่อสัญญานั่นหมายความว่าวันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคม พวกเขาจะมีอิสระย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวทันที แน่นอนว่าผู้เล่นฟรีเอเย่นต์ในช่วงซัมเมอร์นี้มีหลายคน เป็นแข้งระดับสตาร์ดังเลยทีเดียว และเพื่อให้เข้ากับช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อของอนาคตพ่อค้าแข้งเหล่านั้น จึงได้มีการจัด11ตัวจริงที่ดีที่สุด ที่สามารถย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวซัมเมอร์นี้ ผู้รักษาประตูดาบิดเดเคอาหลังจาก 12 ปีที่เฝ้าเสาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้มีแววเดเคอาเตรียมจะอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเนื่องจากการขยายสัญญาฉบับใหม่ไม่ประสบความสำเร็จ แถมสาเหตุมาจากฝั่งผีแดงที่เป็นฝ่ายถอนข้อเสนอซะด้วย นายด่านวัย 32 ปีได้รับค่าเหนื่อย 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าตัวต้องออกไปหาความท้าทายใหม่ เพราะต้นสังกัดต้องการให้นักเตะลดค่าเหนื่อย แถมเอริก เทน ฮากไม่ค่อยวางใจให้เขาเป็นมือหนึ่งในซีซั่นหน้าด้วย ตอนนี้โกชาวสเปนิชเพิ่งคว้ารางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมประจำซีซั่นในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมา มีออปชั่นมากมายให้เลือก แถมสโมสรเหล่านั้นก็พร้อมมอบค่าเหนื่อยก้อนโตให้กับเจ้าตัวซะด้วย แบ็คขวาแม็กโดเฮอร์ตี้ นักเตะใช้เวลา 6 เดือนย้ายจากท็อตแนมฮอสเปอร์ไปเล่นแบบยืมตัวกับแอตเลติโกมาดริดโดยตอนนี้โดเฮอร์ตี้เตรียมที่ต้องออกเดินทางครั้งใหม่ หลังล้มเหลวกับการเล่นในศึกลาลิก้าสเปนเนื่องจากได้ลงเล่นแค่ 2 เกมเท่านั้น ดาวเตะชาวไอริชวัย 31 ปีมีโอกาสที่จะได้ย้ายไปอยู่กับทีมชั้นนำซึ่งน่าจะเป็นโค้งสุดท้ายในอาชีพของเขาแล้วแต่กระนั้นก็ยังไม่มีสโมสรไหนพร้อมที่จะแสดงตัวอยากเซ็นสัญญากับเขา อย่างไรก็ตามโดเฮอร์ตี้ยังมีโอกาสที่จะได้หวนกลับไปเล่นในลีกสูงสุดเมืองผู้ดีอีกครั้ง โดยทีมระดับครึ่งล่างในตารางลีกน่าจะสนใจผู้เล่นที่มีประสบการณ์แบบนี้เพื่อที่จะนำมาช่วยประคับประคองทีมสำหรับลุยซีซั่นใหม่ เซนเตอร์แบ็กมิลานสครีเนียสำหรับตอนนี้สครีเนียกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดอย่างเป็นทางการเมื่ออินเตอร์มิลานประกาศแยกทางกับปราการหลังจอมแกร่งเลือดสโลวักอย่างเป็นทางการหลังหมดสัญญาปัจจุบันกับทัพงูใหญ่สครีเนียยังคงเป็นหนึ่งในแนวรับชั้นดีในวงการลูกหนังยุโรปโดยปารีสแซงต์แชร์กแมงพร้อมที่จะกระชากตัวเขาไปเสริมแกร่งแต่ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ ขณะเดียวกับสโมสรในพรีเมียร์ลีกก็เมี่ยงมองเขาเช่นกัน ช่วงที่ผ่านมามีรายงานแมนเต็ดก็หมายตาอยากได้เข้าไปเสริมแนวรับเช่นกันแต่จากสถิติเรื่องปัญหาบาดเจ็บถือเป็นอุปสรรคสำคัญที่อาจทำให้สครีเนียหาสโมสรใหม่ยากเพราะทีมที่จะคว้าตัวเขาคงต้องเสี่ยงกับเรื่องอาการบาดเจ็บพอสมควร เซนเตอร์แบ็กชักล่าโซยุนชู ตอนที่เล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ช่วงฤดูกาลแรกผลงานของเขาถือว่าโดดเด่นเป็นสง่าอย่างมากอย่างไรก็ตามฟอร์มของนักเตะก็ค่อยๆร่วงกาวรูดโดยดูได้จากผลงานของเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงที่ผ่านมา ตอนนี้คงไม่น่าเป็นไปได้ที่แนวรับชาวตุรกีจะย้ายไปเล่นกับทีมอื่นในศึกพรีเมียร์ลีกหากมองจากฟอร์มของเจ้าตัวในซีซั่นล่าสุดแต่กระนั้นเขาก็ยังคงเป็นที่หมายปองของทีมระดับกลางในต่างแดน ช่วงที่ผ่านมาฟาบิโซโรโมโนนักข่าวดังรายงานว่าโซยุนชูจะย้ายไปเล่นกับแอตเลติโกมาดริดซึ่งแน่นอนว่าทัพตราหมีพร้อมที่จะแบกรับความเสี่ยงเรื่องฟอร์มการเล่นของแนวรับวัย 27 ปีที่หาความคงเส้นคงวาไม่ค่อยได้ แบ็คขวาดาเล่บริน บรินย้ายไปเล่นกับบาเยิร์นมิวนิกช่วงตลาดพ่อค้าแข้งฤดูหนาวพร้อมสัญญาจนจบซีซั่นสำหรับตอนนี้นักเตะชาวดัตช์คงต้องออกเดินทางเพื่อหาสโมสรใหม่อีกครั้งในวัย 33 ปีเนื่องจากเสือใต้ไม่ต้องการซื้อถาวร หนึ่งในปัญหาที่น่ากังวลใจสำหรับบรินก็คือสภาพร่างกายแต่จุดอ่อนตรงนี้สามารถชดเชยได้จากการเล่นที่มีความหลากหลายและถือเป็นนักเตะที่มีทักษะสูงตามแบบฉบับแข้งชาวดัตช์ สำหรับตอนนี้ยังไม่มีทีมไหนแสดงเจตจำนงอยากได้อดีตดาวเตะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไปร่วมทัพแต่กระนั้นหากสโมสรไหนได้ตัวเข้าไปเสริมแกร่งก็ถือว่าเป็นแข้งฝีเท้าดีมีประสบการณ์สูงที่เหมาะเป็นยางอะไหล่ กองกลางอเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลน หนึ่งในนักเตะที่ต้องเก็บเสื้อผ้าอำลาถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยหนุ่มออกซ์ถือเป็นนักเตะชั้นยอดที่มีทักษะดีแต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เต็มที่ก็เพราะปัญหาบาดเจ็บเรื้อรัง ดาวเตะดีกรีทีมชาติอังกฤษมีข่าวพัวพันกับทีมในประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งตอนนี้ลีกแดนเศรษฐีน้ำมันกำลังบูมสุดๆ หลังจากที่มีการทุ่มเงินมหาศาลกระชากนักเตะชั้นดีบนแผ่นดินยุโรปไปค้าแข้งในศึกซาอุดิโปรลีก สำหรับอดีตสตาร์นอตติงแฮมฟอเรสต์และอาร์เซนอลดูเหมือนว่าเขายังเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และต้องการที่จะอยู่ค้าแข้งกับทีมที่มีระดับมาตรฐานไม่ต่างจากหงส์แดง กองกลางอังเคล ดิมาเรีย สตาร์ชาวอาร์เจนตินย้ายไปเล่นกับยูเวนตุสเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา และมีหลายคนวงการลูกหนังมั่นใจว่าเขาย้ายมาอยู่กับสโมสรที่ดีที่สุด ที่จะได้แสดงผลงานระดับแชมป์โลกให้ทุกๆคนได้เห็น ฟอร์มของดิมาเรียในเกมนัดชิงเวิลด์คัพ 2022 ถือว่าเด็ดสระตีเหลือเกิน แถมยังยิงประตูได้ดี แต่นักเตะสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์นี้ เนื่องจากหมดสัญญากับม้าลาย สำหรับอนาคตของนักเตะคงไม่หวนกลับไปเล่นอังกฤษ หลังมีประสบการณ์สยองขวัญตอนเล่นให้กับแมนยู กระนั้นด้วยพรสวรรค์ในการเล่นที่แม้จะอายุ 35 ปีแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีประโยชน์กับหลายๆทีม ว่ากันว่าเบนฟิก้าต้นสังกัดเก่าพร้อมรับเซ้งเจ้าตัวไปเล่นซะด้วย กองกลางตัวรุกไดจิ คามาดะ ไดจิ คามาดะสร้างชื่อกับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตด้วยการนำสโมสรคว้าแชมป์ยูโรปาลีกเมื่อปี 2022 สำหรับตอนนี้สตาร์ชาวญี่ปุ่นจะมีอิสระย้ายออกจากอินซีแดงดำแบบฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากหมดสัญญากับต้นสังกัด สำหรับตอนนี้มีหลายสโมสรในยุโรปแสดงความสนใจอยากใช้บริการคามาดะ เนื่องจากเป็นนักเตะมีพรสวรรค์สูง สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองกลางและกองหน้า ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่มีหลายทีมพร้อมยื่นข้อเสนอให้กับเขาพิจารณา โชเซ่ มูรินโญ่นายใหญ่ม้าป่าเหลืองแดงโรมาสนใจอยากได้ตัวคามาดะไปเสริมแกร่ง ขณะเดียวกันทีมในพรีเมียร์ลีกก็กำลังพิจารณาที่จะยื่นข้อเสนอให้กับเจ้าตัวเช่นกัน แต่ล่าสุดมีรายงานว่าเอซีมิลานกำลังจะได้ลายเซ็นของแข้งเลือดบูชิโดวัย 26 ปี แนวรุกฝั่งขวามาโก อาเซนซิโอ แนวรุกระดับโลกอย่างมาโก อาเซนซิโอประสบความสำเร็จมากมายกับเรอัลมาดริดรวมทั้งการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 3 สมัย แต่ตอนนี้เขาต้องออกไปหาความท้าทายใหม่ หลังราชันชุดขาวประกาศแยกทางกับนักเตะไปแล้ว อาเซนซิโอเป็นนักเตะที่ถนัดเท้าซ้าย แต่มีจุดเด่นในเรื่องการเลี้ยงบอลตัดเข้าใน และสามารถขยับไปยืนลึกได้ นั่นทำให้เขาเป็นที่สนใจจากหลายๆทีม หนึ่งในนั้นก็คือแปเชที่อยากได้นักเตะเพื่อมาทดแทนตำแหน่งของลีโอเนล เมสซี่ อย่างไรก็ตามทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซี และสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่า พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อนำสตาร์ทีมชาติสเปนมาโชว์เพลงแข้งในฤดูกาลหน้า หน้าเป้าโรเบโต ฟีมิโนหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมา โดยฟีมิโนอำลาถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ และเตรียมที่จะหาทีมใหม่ โดยมีหลายสโมสรที่อยากได้เข้าไปร่วมทัพ เนื่องจากเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ แถมเทคนิคแพรวๆซะด้วย สตาร์ชาวบราซิเลียนวัย 31 ปีสามารถใช้ประสบการณ์ที่โชกโชนมาร่วมทีมที่เขาจะไปร่วมทัพ และแน่นอนว่านักเตะคงไม่อยู่ในพรีเมียร์ลีกเนื่องจากต้องการให้เกียรติหงส์แดงและสาวกเดอะค็อปโดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกกับบาร์เซโลนาสนใจใช้บริการเขา อย่างไรก็ตามเมื่อไม่กี่วันมานี้โรมาโน่เปิดเผยว่าอดีตดาวเตะฮอฟเฟนไฮม์ตกลงที่จะย้ายไปรับทรัพย์กับอัลอาลีทีมดังในประเทศซาอุดิอาระเบียตามรอยนักเตะชั้นยอดหลายๆคนที่ย้ายไปขุดทองที่ดินแดนเศรษฐีน้ำมัน แนวรุกฝั่งซ้ายวิลฟริดซาฮา สำหรับวิลฟริดซาฮาต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแข้งชั้นนำที่มีพรสวรรค์สูง และเต็มไปด้วยประสบการณ์ที่กำลังจะหมดสัญญากับคริสตัลพาเลซช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้แม้ดีอีเกิลพยายามที่จะขยายสัญญาใหม่แต่สุดท้ายก็ไม่ประสบความสำเร็จ ตอนนี้กระแสข่าวค่อนข้างจะออกไปในทิศทางเดียวกันว่าอดีตดาวเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะย้ายไปซาอุดิอาระเบียอย่างไรก็ตามนักเตะยังเชื่อมั่นว่าเขามีศักยภาพมากพอที่จะอยู่เล่นในลีกระดับสูงต่อไป กระนั้นโอกาสที่ซาฮาจะย้ายไปเล่นกับทีมที่มีสิทธิ์ไปลุยศึกแชมเปี้ยนลีกคงเป็นไปได้ยากเพราะช่วงที่ผ่านมานักเตะหลุดจากตำแหน่งตัวจริงของพาเลซฉะนั้นเขาอาจต้องลองทบทวนเกี่ยวกับโอกาสในการเล่นให้กับทีมระดับกลางหรือยอมทำใจไปโกยเงินที่ซาอุก็ได้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ